สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนนะคะ มาตอนมะนาวค่ะ นี่มะนาวของเรานะคะ เดี๋ยวเราเลือกกิ่งก่อนนะคะ อันนี้ก็กิ่งที่เราเลือกมานะคะ เดี๋ยวเราเอาตรงนี้นะคะ นี่เป็นมะนาวลูกใหญ่นะคะ เพื่อนๆ อันนี้ยังเล็กอยู่ ยังเล็กอยู่ ลูกเขาจะใหญ่กว่านี้นะคะ เดี๋ยวเราเลือกกิ่งนี้ค่ะ จะเลือกตอนใต้ตาตรงนี้นะคะ อันนี้ตาเขานะคะ แล้วก็ควั่นแผลเขาค่ะ ประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ ควั่นแผล ควั่นแล้วก็กรีดตรงกลางนะคะ เพื่อที่เราจะเอาเปลือกไม้เขาออกนะคะ เนี่ยค่ะ ได้แล้วนะคะ ก็แกะลอกออกอย่างนี้เลยค่ะ ออกมาเป็นแผ่นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ขูดเยื่อค่ะ ขูดเยื่อบางๆเขาออกนะคะ ทำแผลไม่ต้องเล็กแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ ประมาณหนึ่งนิ้วใต้ตาเขาแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ตุ้มเรานะคะ ก็กรีดตุ้มตรงกลางค่ะ แบะดินตรงกลางนะคะ ทาบลงไปเลยค่ะ เอาให้ดินติดอยู่กับแผลเขานะคะ บีบดินเข้าหากันให้แน่นๆค่ะ อย่าให้น้ำเข้าได้นะคะ อันนี้เราจะไม่ได้ทากะปิหรือว่าน้ำยาเร่งรากนะคะ ถ้าใครมีกะปิก็สามารถทาได้เลยค่ะ ทาบางๆ นี่เราก็บีบได้แล้วนะคะ มัดหัวมัดท้ายค่ะ เชือกแบบพอดีมาก มัดแน่นๆเลยนะคะ ดึงแน่นๆเลยนะคะ เวลาฝนตกมาน้ำจะได้ไม่เข้าไปได้นะคะ อาจจะทำให้เน่า ก็มัดแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ทีนี้ก็ไว้อย่างนี้ประมาณหนึ่งเดือนนะคะ ไม่ต้องไปรดน้ำนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ มะนาวที่เราตอนไว้นะคะเพื่อนๆ รากก็ออกเยอะเลยนะคะ นี่โอ้ข้างล่างนี้ออกเยอะมากค่ะ นี่นะคะ ขาวหมดเลย กิ่งก็ไม่เหี่ยวนะคะ ยังสดอยู่นะคะ ออกรากเยอะๆแล้วนะคะ เพื่อนๆเราก็ตัดนะคะ เดี๋ยวเราจะตัดไปปลูกไว้ในกระถางก่อนนะคะ ให้รากเขาแข็งแรงก่อนนะคะ แล้วเราถึงจะเอาลงดินค่ะ วิธีตอนมะนาวก็สามารถทำแบบนี้ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ